สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้บิลลี่มีการบ้านเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าบิลลี่ไม่อยากทำเองค่ะ บีลีฟจะหาวิธีให้บีลีฟอยากทำการบ้านค่ะ แล้วไปไหนก็ได้ ก็เลยบีลีฟลูกคนตั๊กบริบูรณ์ ก็ประดิษฐ์ของแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ บีลีฟขี่แล้วก็ไปทำการบ้านที่ไหนก็ได้ โอ้โห นี่หนูฉลาดมากเลยที่ประดิษฐ์อันนี้มาได้ คุ้มสุดๆ อ่า ก็ถึงแล้ววิวธรรมชาติของหนู อ้าว การบ้านแค่ทำได้ไม่ถึงหน้าเดียวเอง สงสัยต้องเปลี่ยนที่แล้ว ว่า
โอ้ยบีลีฟ นี่โชคดีหมามีมาช่วยทันเลยนะ เห็นไหม ก็บอกแล้วทำอยู่ในบ้าน
มันน่าเบื่อ
ถ้าล้มแล้วอ่ะ คอหักหรือว่าหัว โดนป๊อกอ่ะ เบื่อมันล่ะ
ก
ไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียงไม่ต้องก้อปวดหลังมะเนี่ย
็
เห็นอยู่อีโออีอูอย่างนี้ มาลุกขึ้นมาดู นี่ อันนี้เป็นที่ที่ทำการบ้านหรือเปล่า ไปกลับบ้านเลยมันไม่จะมีสเปรย์ให้ดู
โอเคกดแต่
นี่เอากลับบ้านด้วย โอ้ยทั้งพ่อทั้งลูก
บ่นอะไรอะหม่าม้าหนูอุตส่าห์ไปทำการบ้านนะ
ไม่ได้บ่นชมค่ะชมชม นี่เลยบีลีฟโต๊ะปรับระดับไฟฟ้า และเก้าอี้ปรับระดับสุขภาพของเด็กของ Ergotrend
โอ้โหหม่าม้าตอนนี้บิลลี่ก็ทำการบ้านได้สบายเลย
ใช่
เพราะเป็นโต๊ะที่ปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้าแบบหน้าจอสัมผัส มีแผ่นยางบนโต๊ะที่บอกความสูงที่เหมาะแต่ละกิจกรรม พื้นที่จัดเก็บเยอะ ส่วนเก้าอี้ Ergo Twin Kids ออกแบบมาเพื่อการนั่งที่ถูกต้องของเด็ก ปรับระดับความสูงของเบาะและพนักพิงหลังได้ตามเหมาะสม ลดปัญหาความเสี่ยงสุขภาพ เสริมสร้างการเรียนรู้ วัสดุทนทาน ทนต่อรอยเปื้อน หาซื้อได้ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ
เป็นยังไงบีลีฟชอบเซอร์ไพรส์โต๊ะเก้าอี้นี้ไหมคะ
สบายมากเลยค่ะมาม่าเก้าอี้ก็นั่งสบายโต๊ะก็เขียนดีดี
บีลีฟไม่ใช่แค่นี้นะ มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์อีก
อ๋อมีอะไรคะ
นี่เลยค่ะ เฮ้ย ฮัลโหล นี่ฮัลโหล
สรุปแล้วสรุปแล้วค่ะ
เขาบอกว่าถ้าสโลว์อ่ะ จะอย่างนี้ได้เลยนะ จะไม่ล้มเลยนะ